วัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่กับแม่มดข้าวปุ้นนะคะ ถ้าคุณเห็นคลิปนี้ คลิปนี้อาจจะหมายถึงคุณก็ได้ มีใครบางคนอยากจะพูด อยากสื่อสารอะไรกับคุณ อยากสื่อสารแบบไหนคะ ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าโชติกาที่มี และบุญบารมีของเพื่อนๆที่เข้ามาดู และก็คนคนนั้น ที่อยากจะมาสื่อสารกับ เพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะ เอ้ยอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของข้าวปุ้น เฮ้ย สื่อสารแบบทิปเพื่อนแบบทิปมีคนฝากข้อความมาหาเพื่อนอะ ตรงกลาง <laughs> ประมาณนี้หรอ ไม่ต้องพูดเยอะ คนเราไม่ต้องพูดเยอะ หนึ่ง สอง ทุกๆคืน อยากจะบอกว่า นอนไม่หลับ มัน มีอะไรบางอย่างที่รบกวนยามเรานอนอะ อะไรรบกวนยามนอนนะคะ คนที่ น่ารัก คนที่ ทำให้เราใจเต้น คนคนนั้นอะ ที่เหมือนเป็น แสงสว่างในชีวิตของเราอะ ทำให้ตอนกลางคืนเรา นอนไม่หลับเพราะคิดถึง คิดถึงช่วงเวลาที่เคยอยู่ด้วยกัน เคยมีความสุขร่วมกัน เคยไปไหนด้วยกัน เคยพูดคุยกัน เคยมีกิจกรรมร่วมกัน คนที่ดูดี คนที่แต่งตัวดี คนน่ารัก คนที่ไม่รู้ตอนนี้ยัง รออยู่หรือเปล่า หรือว่าเอาความรู้สึกดีๆไปให้ใครแล้ว เธอเหมือน มีเวทมนต์อะ เหมือนมาเสกอะไรบางอย่างเข้ามา อยู่ในหัวของเราอะ เราเอาเธอออกจากความรู้สึกไม่ได้เลยอะ เธอเก่ง เธอเก่งมาก เธอฉลาด เธอเก่งที่ทำให้เรารู้สึกได้มากขนาดเนี้ย และเธอก็ยังเป็นคนดีด้วย เป็นคนธรรมะธรรมโม เป็นคนจิตใจดี อบอ้อมอารี ช่วยเหลือคนอื่น แต่ไม่รู้ว่า เธอจะใจดีกับเราไหม ทำไมมันดูเศร้าๆป่ะ หรือแม่มดเล่ามันเศร้า <laughs> คนอีกละ เราอยากจะบอกว่าเราหวง เราหึง เราห่วง ทั้งๆที่แบบ <laughs> น่าจะไม่ได้เป็นอะไรกันนะ ห่วงได้ปะล่ะ หึงได้ไหมฮะ อยากไปหามาก อยากจะพุ่งเข้าไปหาแล้วตอนเนี้ย ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร ทำไมต้องทำให้หวงให้หึงด้วย ฮะ มันทำให้เราคิดมากนะ สิ่งที่เธอทำอ่ะ มันทำให้เราคิดมากและเราก็ไม่ชอบด้วย นะ <laughs> แล้วเราก็ไม่รู้เป็นอะไร ชีวิตเนี้ย เราไม่เคยยอมใครเว้ย เราบอกเธอเลยไว้เลย เราไม่เคยยอมใคร แต่เราทำไมต้องยอมเธออะ แล้วเราก็ไม่อยากให้เธอรู้ด้วยว่าเรายอม เรายอมแล้ว ใบสุดท้าย เฮ้ย มือแม่นมาก เพราะเธอคือคู่รัก ในอดีตชาติของเรา เราคิดไปเองฝ่ายเดียวปะ หรือว่าเธอก็คิดเหมือนกันอะ เราเป็นคู่รักกันปะ เราเป็นเนื้อคู่กันหรือเปล่า เราเป็น soulmate twin flame กันไหม ที่ตามหากันจนเจอ แต่เราเชื่อแบบนั้นนะ เพราะว่าเธอไม่เหมือนใครอะ เธออยู่ในความรู้สึกเราไม่ออกไปอะ Soulmate twin flame อีกฝั่งหนึ่งของคุณเขาฝากมาบอกคุณค่ะ ประมาณนี้ <laughs> บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ